ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่เกม Small Farm นะครับผม นานๆทีเราจะว่างนะครับ มานั่งทำเป็นคลิปยาวๆบ้างนะครับ วันนี้เรามาสบายๆบ้างนะครับ เป็นเกมแนวทำฟาร์มปลูกผักเลี้ยงผักนะครับผม เอ้ย ต้องบอกว่าเลี้ยงปลาสิ อ่า ถูกแล้ว มา ผมเลือกภาษาไทยแล้วนะ แต่ทำไมขึ้นให้ผมเลือกภาษาอังกฤษเนี่ย อ่ะ ก่อนเราจะเริ่มเล่น เรามาเรียนรู้วิธีการปลูกผักกันก่อนเถอะ ลองกดพื้นที่เพื่อให้ตัวละครเดินไปเดินมาตามที่เราต้องการ อ๋อ ตัวละครเราไม่เดินนะครับ กระโดดเลยนะครับ กดปุ่มที่เครื่องมือเพื่อเลือกใช้อุปกรณ์ที่ต้องการ เอาเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นจอบใช่ไหม ขั้นตอนแรกในการปลูกผัก กดที่จอบได้เลย กดที่จอบ กดที่พื้นดินที่ต้องการ ตัวละครจะวิ่งไปขุดเอาตรง ตรงนี้เลยแล้วกัน อ๋อ จากนั้นเลือกที่ปุ่มถุงเมล็ดพันธุ์ เราเป็นอะไรดี เอาเป็นอันแรกแล้วกันครับ สตรอเบอรี่ จากนั้นกดที่พื้นที่ที่เราต้องการทำการขุดไปเมื่อสักครู่นะ โอเค เอาละคราวนี้เราได้ผักที่ต้องการแล้ว คราวนี้มาถึงขั้นตอนการรดน้ำให้กดที่ผักบัว กดที่ดินที่เราได้โรยเมล็ดลงไป ตัวละครเดินไปรดน้ำ โอเค เย่ ในที่สุดเราก็ปลูกต้นแรกสำเร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป คราวนี้ให้กดปุ่มแผนที่เพื่อเลือกสถานที่ อืม เราสามารถเลือกสถานที่ที่เราต้องการจะไปโดยมีสถานที่ดังนี้ ทางไปตลาดระหว่างทางมีป้ายโฆษณาจะบอกสินค้า บ้านของเราเป็นที่สำหรับพักผ่อนได้ อืม พื้นที่สำหรับเพาะปลูกพืชผักของเรา เล้าไก่เราสามารถเลี้ยงไก่เพื่อเอาเนื้อไก่หรือไข่ไก่ไปขายได้ พื้นที่เลี้ยงแกะเราสามารถตัดขนแกะได้ด้วย อ๋อ พื้นที่เลี้ยงวัวเราจะสามารถเลี้ยงวัวและรีดนมวัวได้ โอเค ป่าเราสามารถเก็บของป่ามาขายทุกได้ทุกวัน อืม ทะเลสามารถไปตกปลาและนำมาขายได้ โอ้ บ้านเราทำไมติดแหล่งแบบธรรมชาติแบบสุดๆ อันนี้ใครเนี่ย สวัสดี ฉันเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองสมอนี้ ฉันคอยดูแลเมืองต่างๆ และจัดต่างๆ ฉันคอยเดินตรวจตาแถวตลาดและดูกิจกรรมกิจการของคนใน ถ้าขัดสนเรื่องเงินฉันสามารถให้กู้ได้นะ โชคดีแล้วเจอกัน โอเค สามารถเข้าไปคุยกับนายกเทศมนตรีที่ได้ที่ชุมชน โดยกดที่ตัวละคร นายกเทศมนตรี โอเค ตอนนี้เราเข้ามาสู่การเล่นจริงของเราแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไงดีเรา เริ่มจากการไปปลูกผักก่อนนะครับ เพราะว่าจำได้ว่ามีเมล็ดอย่างเยอะเลย เราสามารถโรยเมล็ดและรดน้ำได้แล้ว แล้วจะมีป้ายบอกการโตของผักว่าใช้เวลากี่วัน โอเค การเปลี่ยนวันเราจะต้องเดินไปที่บ้านและกดที่ประตูเพื่อเข้าบ้าน อ๋อ กดที่เตียงนอนและที่ปุ่มนอนก็เป็นการเข้าข้ามวันใหม่ ผลผลิตก็จะโตตามจำนวนวันนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันอีกเลยนะครับ จอบ นี่ นี่ เอ้ย เราสามารถปลูกถี่กันได้ด้วยเหรอ อ้าว โอเค เป็นเกมภาพแนว สอง ดี นะครับ ปลูกแครอท ปลูกให้หมดอะ ส้ม อันนี้อะไรเนี่ย มะนาว อันนี้กาแฟ เอ้ย เดี๋ยว เราปลูกหลายสายพันธุ์ขนาดนี้ มัน มันจะดีใช่ไหม เราจอบมันครับ ขุด ขุดทำฟาร์มก่อน ขุดเสร็จแล้วเราก็มาโรยพริกนะครับ อันนี้อะไรสับปะรด อันนี้มะเขือเทศ อันนี้อะไรเนาะ หัวหอม อันนี้คะน้า อันนี้หัวไชเท้านะครับ อันนี้มะเขือม่วง มะเขือม่วง โอเค โกโก้ โอ้โห มันฝรั่งสุดท้ายนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ โอเค เราก็รดน้ำหมดแล้วนะครับ แต่ละต้นเหมือนจะมีวันบอกด้วยนะครับ เนี่ยครับว่าใช้เวลากี่วันนะครับ สามวัน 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 สี่วันนะครับ โอเค เราพลังงานยังเหลือ พลังงานเหลือ สี่สิบสี่ นะครับ เราไปทำอะไรต่อดี แผนที่ให้เราไปที่ไหนดี มีที่ไหนให้เราไปอีก เล้าไก่ไหม เล้าไก่ เราไม่มีไก่เลย ไม่มีไก่ ไม่มีอาหารไก่ในกระเป๋า ยังไม่มีไก่เลยเพื่อน เนี่ย ศูนย์ทับแปดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทัวร์หน่อยนะครับ อืม เอาเป็นไปไหนดี อันนี้มาป่า เราสามารถหาของป่าได้นะนี่ ผมจำไม่ผิด เฮ้ย เราเก็บอะไรมา กิน เอ้ย เหมือน ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับว่าเป็นอาหารหาเหยื่อ หาเหยื่อให้ปลาไปตกปลาได้ด้วยนะครับ อันนี้ไปทางขวาจะไป เอ้ย เก็บหญ้าได้ด้วย เอ้ย หญ้าแห้งไปทำอะไรอะ ไปทางขวาจะไปน้ำตก ไปทางซ้ายจะไปที่ป่า หาฟืนเหรอ ไปไหนดี ไปน้ำตกก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมีอะไรให้เราดูนะครับ มา เป๋าเต็ม โอเค วิธีการตกปลา เริ่มให้เลือกที่เบ็ดตกปลากันก่อน ก่อนเลยแล้วกัน กดที่บริเวณด้านซ้ายเพื่อเดินไปตกปลา โอเค รอจนแถบตกปลาขึ้นมาตามจังหวะดนตรี ซึ่งจะออกมาทางด้านซ้ายหรือขวา อืม โอเค เมื่อปลาสีฟ้าอยู่ตรงจุดวงกลมสีเขียวตรงกลาง กดให้โดน ทำแบบนี้ไปจนเราได้ปลา ข้อระวัง อย่ากดเมื่อปลาสีแดงออกมา จะทำให้เราตกปลาไม่ได้ และเสียเหยื่อไป อ๋อ โอเค เรามาตกปลากับน้ำตกแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราสามารถทิ้งของได้ไหม อ๋อได้ เราสามารถทิ้งของได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บอะไรก็ไม่รู้นะครับ มัน มันน่าจะดีกว่าหญ้าแน่นอนนะครับ <laughs> เห็ดนะครับ เห็ด หาของป่าได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตกปลากันเลยนะครับ มา เอ้า เขาบอกว่าให้เราคลิกที่แม่น้ำไม่ใช่เหรอ เอ้าทำไมผมตกปลาไม่ได้ หรือว่าไม่ใช่ที่ตรงนี้ เราต้องไปอีกเหรอ ทำไมผมตกปลาไม่ได้ครับคุณผู้ชม อ๋อ ต้องใช้ตกปลาก่อนนะครับ ตกได้ห้าครั้งนะครับ ไหน ลองดูเป๋าเต็ม เป๋าเต็มก็ทิ้ง นี่ ตกปลานะครับ เออ เออ นี่ นี่เราได้ปลามาแล้วนะครับ หนึ่งตัวชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ขึ้นบอกด้วย น่าจะมีบอกหน่อยนะ อืม ไม่มีครับ เดี๋ยววันนี้ เอาเป็นว่า เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับ อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ มีกล่องสมบัติด้วย ต้องล็อกอิน Facebook ก่อนนะ อ้าว เอาละครับ เขาบอกให้เราล็อกอิน Facebook นะครับ ผมก็ล็อกอินมาแล้วนะครับ โอเค ขอของที่ต้องการจากเพื่อน เฮ้ย อันนี้มันเป็นเหมือนการแชร์ แชร์ของหรือเปล่าครับเนี่ย อืม เนอะ ผมนึกว่าที่เก็บของนะครับ มาป่ะ ถ้าเราจะเอาเก็บเอาของไปเก็บไว้ไหนอะ เนี่ย ตู้พวกนี้เราก็ไม่มีให้เก็บหรอ เอามา เดี๋ยวเราลองนอนดูก่อนนะครับ เซฟออนไลน์ โอเค เราตื่นมาแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าเราตื่นมาแล้ว ทำไมอาหารเราไม่เพิ่มอะครับ เราต้องกินเหรอ แล้วเรากินไงอะ อืม ยังไงนะ ยินดีต้อนรับจ้า ที่นี่เป็นชุมชนแห่งเมืองนี้ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้คร่าวๆนะ อ่า ร้านขายของชำ ขายอุปกรณ์ต่างๆ กระเป๋าอัปเกรดเครื่องมือเครื่องปรุง ช่าง ร้านช่างไม้นะครับ รับ รับทำไม้ต่อเติมอะไรนี้นะครับ แล้วก็ร้านขายเมล็ดพันธุ์ ขายเมล็ดพันธุ์พืชผักมากมาย ร้านขายอาหาร หิวหลายอย่าง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ไม่ใช่เซเว่นนะครับ ร้านขายสัตว์ ขายวัวและแกะ เอ้ย ขายแกะและไก่ โอเค ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องครัวทีวีตู้เย็น กระดานส่ง ใช้สำหรับส่งสินค้าตามรายการที่ตัวแทนจัดจำหน่าย บูธขายของ เมื่อหาของมาได้ก็นำมาขายได้ โอเค เอาละ หวังว่าเธอจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ขอให้เธอโชคดีและประสบความสำเร็จในธุรกิจ แล้วเจอกัน โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ในอะไรเนี่ย อ่า ตัวละคร อ๋อ คือเรากดได้เลยใช่ไหม ขายทั้งหมด อือหือ เรามาวางแผงขายเองเลยนะครับ โอ้โห กำไร อันนี้ต่อไปเราก็ เขาบอกว่าซื้ออาหารได้ที่ เออ ไม่ใช่ซื้ออะไรนะ เอาล่ะนะครับ เรามาลองซื้อเมล็ดพันธุ์กันหน่อยนะครับ อะไรที่ได้ตังค์ดีๆอ่ะ เมื่อกี้เขาบอกแอปเปิลใช่ไหม แอปเปิล อันนี้คือมะเขือเทศ มะเขือเทศเหรอ อืม สงสัยแอปเปิลน่าจะอยู่ในป่ามั้งครับ แล้วเราเอาเป็นอะไรแพงสุดอ่ะ ก็จะมีสับปะรดนะครับ กับอันนี้อะไร กาแฟ แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ แตงโมด้วย เลมอนด้วย มะนาวนะครับ เออ เอาเป็น เราเอากาแฟไหม คนกินทุกวันนะครับ เมานะครับ ซื้อสิบไปเลย อันนี้คือซื้อหรือยังครับ อ๋อ อ๋อ คือเขาจะจัดส่งให้เราใช่ไหม หรือว่ายังไงครับ เพราะว่ามัน มันมีรูปเนี่ยที่ผมให้ผมกดนะครับ โอเค ยังไงอะ คือผมซื้อหรือยัง อ๋อ อ๋อ ผมต้องกดนะครับ โอ้ ผมก็งง <laughs> ผมก็เพิ่งโหลดไปเล่นนะครับ โอเค เอาสตรอเบอรี่ด้วย เอาอันแพงๆมานะครับ ถูกๆเราไม่ขายนะครับ แต่ผมคิดว่าเกมเขาน่าจะทำมาให้เราขายทุกอย่างนั่นแหละครับ เพราะว่าเรามีตั้งสามแปลงนะครับ มา โอเค กลับบ้านก่อนนะครับ กลับไปที่ฟาร์มแล้วกัน แล้วก็รดน้ำนะครับ แต่ต้นเป็นยังไงบ้าง มีสตรอเบอรี่ มีแครอท แตงโม ส้ม เอ้า คุณผู้ชม ตอนนี้ตัวละครผมหมดแรงนะครับ แล้วหิว หิวจะกินยังไงอะ เพื่อน กินอะไรอะ หิวอะ อ่า ผมก็ไม่รู้วิธีกินข้าวไงครับ สงสัยเราต้องมาซื้อกินเอามาครับ ซื้อกินอะไรยี่สิบบาท เพิ่มพลังงาน เพิ่มพลังงานเท่าไหร่อ่ะ เราจะรู้ได้ไงครับ พลังงานเรามีเต็มร้อยใช่ไหม แต่ว่าเราก็กินตามจำนวนเงินแล้วนะครับ มา ซาลาเปา นี่ได้ซาลาเปามาแล้วนะครับ กดกินไงอ่ะ งำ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  อ๋อ ได้ห้าสิบ อ๋อ ไอ้รูป ไอ้รูปที่เวลามันขึ้นเป็นรูปคนกินข้าว ผมนึกว่ามันคือเหยื่อปลานะครับ มันไม่ใช่เหยื่อปลานะครับ มันคือพลังงานนั่นเองนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วพรุ่งนี้เราจะมีแรงมารดน้ำไหมเนี่ย เพราะว่านอนก็ไม่ให้พลังงานนะครับ กำแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหาของป่าสักหน่อยนะครับ มาเรามาป่าแล้ว นี่กินได้ไหม อันนี้เป็นหญ้าเฉย เดี๋ยวเราลองไปทางซ้ายดูนะครับ มา พูดถึงก็ไปเลยแล้วกัน ซ้าย อ๋อ ตัดไม้ ตัดไม้ เอาฟืนเหรอ ไปเผาอะไรอ่ะ กินพลังงานรอบละแปดนะครับ เดี๋ยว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  เราตั้งใจมาหาของของกินนะครับ นี่กินเลย นายเก็บขวานหน่อยได้ไหม เก็บขวานหน่อยได้ไหม อันนี้ อ๋อ อันนี้กินไม่ได้ กินได้แต่เห็ดนะครับ กินนะครับ ไม่ขายนะครับ กินอย่างเดียว โอเค เก็บมานะครับ หญ้าไม่น่าจะขายได้แพงนะครับ อันนี้น่าจะขายได้มากกว่านะครับ คืออะไรอ่ะ เขือพวงเหรอ รู้แต่ว่าน่าจะขายได้แพงนะครับ โอเค กลับบ้านนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ เราได้ของมาเราไปขายที่ตลาดก่อนนะครับ อ่า ขายทั้งหมดเลย อ่า ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับผม เฮ้ย ขายไม้ก็ได้ทีละสามสิบห้าบาทนะ เดี๋ยวนะ เราเป็น เราเป็นนักหาของป่าดีไหม น่าจะได้กำไรเยอะนะครับ โอเค แล้วงั้นเราก็มากินข้าวหน่อยแล้วกัน สวัสดีจ้า เครื่องดื่มมากมายเชิญได้เลย อืม แต่ว่าจริงๆเราไปหาของป่ากินก็น่าจะ น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ซาลาเปากินแล้ว ซาลาเปาได้ห้าสิบ ขนมปังอ่ะ ขนมปังจากสี่สิบเก้าเพิ่มเป็นเจ็ดสิบเก้า เพิ่มมาสามสิบนะครับ อืม เอาล่ะ รอบนี้เราไปนอนก่อนนะ กลับบ้านไปนอน โอเค อะไรเนี่ย สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายจากเมือง ผมได้ติดต่อกับนายกเทศมนตรีไว้แล้ว ว่าเราจะรับสินค้าจากเมืองนี้ไปจำหน่าย ผมจะทำรายการที่ต้องการไปแปะไว้ที่กระดาน สามารถเข้าไปเช็คได้ที่นั่น เราต้องการสินค้าจำนวนมาก ทุกวันที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ของแต่ละวัน เอ้ย ของแต่ละเดือนนะครับ ผมจะมารับสินค้าหวังว่าธุรกิจนี้จะไปได้ดีนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดงานที่ได้ที่ชุมชนโดยกดที่ป้ายบริเวณลานกิจกรรมนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเขินไงไม่รู้ เดี๋ยวผมไปที่ฟาร์มนะครับ โอเค เอาละครับ เราก็มารดน้ำต้นไม้ต่อนะครับ อ่า มาผมรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาของป่าสักหน่อยนะครับ โอเค อันนี้คืออะไร คือเขียวๆ กินได้ไหม เฮ้ย เขียวๆกินได้ เพิ่มทีละสิบ อืม ลองเอาไปขายดูก่อนนะครับ ว่าเผื่อได้เยอะนะครับ โอเค มา เก็บเห็ดนะครับ เห็ดได้เยอะ เห็ดได้ทีละสิบห้า นี่ เราไม่จำเป็นต้องไปหาเปลืองเงินซื้อเลย เราก็แค่ เก็บเห็ด หาเห็ดกินนะครับ อ่ะ เก็บมา เฮ้ย เป่าเตรียมอีกแล้ว ทิ้งก่อน ทิ้งหญ้า เสียพลังงานทีละสอง เอามามา ทิ้งหญ้าให้หมดนะครับ แล้วก็เก็บ เอ่อ มะเขือพวงกลับบ้านนะครับ โอเค แล้วเราก็เอาไปขายที่ตลาดนะครับ ขายทั้งหมด เอ้ย เดี๋ยว เห็ด สามสิบ อืม ขายอันเขียวๆเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ได้ สามสิบบาท ถ้ากินได้สิบแต้ม กินสองชิ้น หกสิบบาท ได้ยี่สิบพลังงาน ผมว่าเป็นเราไปซื้อซาลาเปากินน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่า หกสิบบาท ซื้อซาลาเปากินได้ ห้าสิบ พลังงานนะครับ โอเค ไม่คุ้มนะครับ เรามาขายดีกว่า น่าจะได้กำไรเยอะกว่า เราไปนอนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเก็บ ผลผลิตของเราเป็นยังไงบ้าง ครบสามวันแล้วนะครับ อ้อ สวัสดี พอดีมีคนจ้างฉันไปทำงานแต่ฉันไม่ว่าง เธอช่วยไปทำแทนฉันหน่อยได้ไหม อ้าว ลุง วันนี้ผมมีเก็บ อ่ะ มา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  ขอบใจนะที่แม่มาวันนี้ ช่วยทำงานแทนฉันหน่อย ฉันจะแบ่งค่าแรงให้ หนึ่งพันห้าสิบ เอา โอเคลุง แต่ว่าเราเป็นคนทำงานนะ แต่ลุงเป็นคนรับงานใช่ไหม ไม่เป็นไรลุง จะกินพลังงานผมหมดไหมเนี่ย ผมเหลือเจ็ดสิบสี่ อ้าว โอเค ผมทำเสร็จแล้วลุง ขอบใจที่มาช่วยนะ อันนี้เงิน หนึ่งพันห้าสิบบาทนะ ไว้โอกาสหน้ามาใหม่ ได้เลยลุง ผมชอบ งานที่ได้เงินเยอะๆ มา แล้ว โอ้โห ผลผลิตเรานะครับ ขึ้นเป็นกอบเป็นกำนะครับ อ๋อ เรากดสามารถกดคลิกแล้วก็เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ แล้วต้นพวกเนี้ย อ๋อ รดน้ำให้ อืม เก็บพริกนะครับ สับปะรด เอ้า สับปะรดใช้ห้าวันเลยเหรอ โอ้โห มะเขือเทศก็ใช้ห้าวัน อืม โกโก้ เอ้า เป่าเต็ม อ่า เอาไปขายก่อนแล้วกันนะครับ ผลผลิตครั้งแรกของเรา จะได้ตังค์เท่าไหร่กันเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะครับ อืม เราสามารถเอาของมาขายตามรายการที่เขาต้องการได้ งั้น มีหัวไชเท้าใช่ไหม หัวไชเท้า เดี๋ยวเราเอาหัวไชเท้ามาขายนะครับ แต่ถ้าเปิดขายเดี๋ยวได้เท่าไหร่หัวไชเท้า ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ ใจเย็น โอเค มา มาครับ เลขเข้ามาครับ เลขเข้ามา หัวไชเท้าใช่ไหม เดี๋ยวเราซื้อหัวไชเท้าไปปลูกกันนะครับ หัวไชเท้า หัวไชเท้า นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดคลิปนี้ด้วยกันปลูกหัวไชเท้ากันนะครับ แล้วก็โรยหัวไชเท้าลงไป หัวไชเท้าอยู่ไหน หัวไชเท้า นี่ นี่ โรยไปนะครับ แล้วก็รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำ โอเค เราก็ลดหมดแล้วนะครับ ก็ไปที่บ้าน เข้ามาในบ้านนิดนึงนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาเล่นเกมแบบสบายๆ ชิวๆ สบายๆ นะครับผม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ